ตลอดทั้งวันนี้นะครับก็มีประชาชนจากต่างจังหวัดทยอยโดยสารรถทั้งสายสั้นและสายยาวนะครับทยอยเทียบชานชาลานำผู้โดยสารมาส่งที่สถานีผู้โดยสารกรุงเทพจตุจักรหรือว่าหมอชิต2นะครับอย่างคึกคักเลยครับหลายคนก็หอบหิ้วอาหารการกินจากบ้านติดไม้ติดมือกลับมาด้วยหวังที่จะช่วยลดค่าครองชีพในเมืองหลวงหลังเดินทางไปฉลองเทศกาลสงกรานต์กับครอบครัวชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณธนัญญาพิพิธวณิชการ
เออทำไมถึงซื้อกระเทียมกลับมาคะ
เอามาจากที่บ้านนะ
กระเทียมบ้านเราอร่อยกว่า
ที่กรุงเทพแพงกว่าค่ะ
เขาข้าวหอมมะลิมาจากบ้านนอกเอามาเพื่อจะได้ไม่ต้องเปลืองซื้อครับไม่ต้องซื้อเขาเอามาจากบ้านนอกเลยครับ
ไม่ได้ซื้อค่ะมีแต่ปลาแห้งกับปลาร้า อ๋ออันนี้ไม่ได้ซื้อมีที่บ้านเองค่ะมันไม่อร่อยเหมือนที่บ้านค่ะ
ของกินของใช้เหล่านี้ ผู้โดยสารหลายคนหอบหิ้วมาจากบ้านนา มาเป็นเสบียงเลี้ยงชีพต่อสู้ชีวิตในเมืองหลวงอีกครั้ง หลังได้กลับไปพักผ่อนฉลองสงกรานต์กับครอบครัว ซึ่งจะเป็นเสบียงที่สามารถตุนไว้กินได้ตลอดทั้งปี และมีราคาแพงหากซื้อในกรุงเทพ วรวุฒิ วุฒิศิลป์พร้อมภรรยาและลูกเป็นอีกครอบครัวหนึ่งที่โดยสารรถจากจังหวัดเพชรบูรณ์มาลงที่สถานีขนส่งหมอชิต นำมะขามหวานของขึ้นชื่อประจำจังหวัดบ้านเกิด และข้าวสารซึ่งบ้านของวรวุฒิปลูกเองมากินระหว่างทำมาหากินสู้ชีวิตในเมืองหลวง
บ้านนอกเรา มันมีต้นอยู่แล้ว เรามีสวนอยู่เพราะว่ากลับทีเราก็เอามาที แต่ถ้ามีรถส่วนตัวบางทีก็ฝากน้องฝากหลานมาแต่คราวนี้เรามาที่หลังเขา ก็เลยอาศัยรถ โดยสารก็เอามาน้อยหน่อยครับ
แม้จะเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางนานหลายชั่วโมง โดยการจราจรที่หนาแน่นขณะเดินทางเข้ากรุงเทพมหานคร แต่วรวุฒิก็มีกำลังใจที่จะกลับมาสู้ชีวิตทำงานหาเงิน จากความอบอุ่นที่ได้กลับไปอยู่กับครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตา ซึ่งเปรียบเสมือนกับการได้กลับไปชาร์จแบตให้ตัวเองอีกครั้ง เพราะปีปีหนึ่งเขาจะมีโอกาสแบบนี้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น
ก็ นานๆทีปีได้กลับบ้านก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราไม่ได้กลับบ้านไปเยี่ยมท่านในเทศกาล เราก็จะไม่มีโอกาสเพราะเราเข้ามาในกรุงเทพ แล้วก็จะทำงานอย่างเดียวแล้วก็มีแค่โอกาสได้โทรคุยกันแค่นั้นเองครับ
ครอบครัวของวรวุฒิและผู้โดยสารอีกหลายคนเป็นกลุ่มแรกๆที่เดินทางกลับเข้ามายังกรุงเทพมหานคร โดยเดินทางถึงตั้งแต่ช่วงเที่ยงและตลอดทั้งวันนี้จะเป็นวันที่ผู้คนจากต่างจังหวัดเดินทางกลับเข้ากรุงเทพมหานครมากที่สุด ซึ่งบขส.คาดว่าจะมีมากถึง 200,000 คน ส่วนวันอื่นๆ จะเฉลี่ยเดินทางเข้ามาวันละ 100,000 ถึง 120,000 คน สำหรับผู้โดยสารที่ยังไม่มีตั๋ว สามารถจองรถเสริมได้ เฉพาะหน้าสถานีตามเวลาจริงเท่านั้น ไม่มีการเปิดจองล่วงหน้า เพื่อป้องกันปัญหาการขายตั๋วเกินราคา
วันนี้ก็น่าจะเป็นวันที่มีการเดินทางกลับเข้ากรุงเทพมากที่สุดนะครับทุกภาคทั่วประเทศนะครับก็บขส.ก็จัดเตรียมรถ ไว้บริการนะครับวันนี้ก็สูงสุดประมาณ 7,000 เที่ยวนะครับคาดว่าจะรองรับผู้โดยสารเดินทางกลับได้เนี่ย ประมาณ 200,000 นะครับ
ส่วนมาตรการรักษาความปลอดภัย ยังคงมีการดูแลโดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจนครบาลบางซื่อในการให้ความสะดวกกับประชาชนที่เดินทาง ขณะที่รถโดยสารสาธารณะ ทั้งแท็กซี่ สำล้อ และมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ยังคงมีให้บริการกับประชาชนอย่างเพียงพอ ธนัญญา พิพิธวณิชการ NBT News Focus